สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นก็จะมาเปิดครัวหลังแฟลตเช่นเคยนะคะ EP นี้ก็จะเป็นเมนูไก่ต้มซีอิ๊วค่ะ เป็นเมนูวันหยุดของคุณสามีเช่นเคย แต่วันนี้เราจะใช้เป็นสะโพกไก่นะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นนุ่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมการทำอาหารของนุ่นในทุกๆ EP เป็นกำลังใจให้นุ่นมากเลยค่ะในการทำอาหารใน EP ต่อๆไปค่ะ นุ่นก็จะใช้เป็นกระทะไฟฟ้าเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราก็จะนำสะโพกไก่อะค่ะ ใส่บนกระทะไฟฟ้าก่อน แล้วก็ตามด้วยรากผักชีค่ะ วางลงไปเลยนะคะ พริกไทยดำค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แต่เราจะใส่ไป2ช้อนเลยก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นไก่ต้มซีอิ๊วนะคะ เราก็จะไม่ใส่น้ำปลา นุ่นก็จะใส่เป็นซอสปรุงรสไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มสีสันให้กับไก่ต้มซีอิ๊วของเรา ตัวนี้เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะพอ เพราะเดี๋ยวสีมันจะเข้มจนเกินไป ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ เป็นน้ำตาลปึกนะคะ นุ่นใช้เป็นแบบฝาเหล็ก นุ่นก็จะบีบลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม ใส่ส่วนผสมทุกอย่าง เป็นเมนูวันหยุดที่คุณสามี request มาเช่นเคยค่ะ ไก่ต้มซีอิ๊ว วันนี้เราก็เลยใช้เป็นสะโพกแทน ไม่ได้ใช้เป็นตัวไก่ค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำเปล่ากันเลยนะคะ ใส่ให้ท่วมเลยค่ะ เนื่องจากเป็นครัวหลังแฟลตนะคะ นุ่นก็จะใช้เป็นกระทะไฟฟ้าแทนค่ะ นี่เราก็จะโรยด้วยกระเทียมปอกเปลือกนะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ ตามความชอบของแต่ละท่านเพื่อเพิ่มความหอม อย่างที่บอกในทุก EP นะคะ ก็คือวันหยุดทีไรค่ะ นุ่นก็จะให้คุณสามีค่ะเขาหาเมนูมาว่าอยากทานอะไร แล้วนุ่นก็จะไปเรียนรู้จากคลิปวิดีโอหรือวิดีโอต่างๆ ที่เขาทำไว้ให้ดูอะค่ะ แล้วเราก็มาปรับตามความชอบของบ้านเราอะค่ะ ว่าชอบทานแบบไหนอะไรอย่างนี้ เราก็จะเปลี่ยนแบบเมนูบางทีอาจจะไม่ใช่แบบไก่ต้มซีอิ๊วก็ได้ อาจจะเป็นหมูต้มซีอิ๊ว ก็ตามความชอบของเราเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คลิปวิดีโอหรือว่าเป็นวิธีการทำอาหารนะคะ ที่ให้นุ่นได้เข้าไปเรียนรู้ แล้วก็นำมาทำอาหารให้ทุกคนในครอบครัวทานในวันหยุด นี่น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ นุ่นจะใช้ไฟกลางนะคะ ของกระทะไฟฟ้า แล้วเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม 20 นาทีเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงเวลานี้นุ่นขอตัวไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แซ่บๆ ไว้ทานกับไก่ต้มซีอิ๊วค่ะ เป็นไงคะท่านผู้ชม ได้กลิ่นหอมเหมือนกันไหมคะ นี่เราก็เหลืออีก 5 นาทีนะคะ นุ่นก็จะขอกลับตัวของสะโพก ให้โดนน้ำสักพักหนึ่งนะคะ หอมมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ หอมซีอิ๊วแล้วก็หอมเครื่องเทศของเราอะค่ะ หอมพริกไทยดำกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ เดี๋ยวนุ่น แง้มฝาไว้นิดนึง นี่ก็ใกล้ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาดูสิคะว่า เนื้อไก่สุกดีหรือยัง โอ้ ได้แล้วค่ะ ครบ 20 นาทีแล้ว หอมซีอิ๊วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวนุ่นจะปิดแก๊สแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูไก่ต้มซีอิ๊วของเราค่ะ เป็นเมนูวันหยุดของคุณสามี request มานะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมน่าทานไหมคะ ก่อนอื่นนุ่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมการทำอาหารของนุ่นในทุกๆ EP เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟไปพร้อมกับกระเทียมแล้วก็รากผักชีเลยนะคะ การรับชมของท่านผู้ชมในทุกๆ EP อะค่ะ เป็นกำลังใจให้นุ่นสร้างสรรค์เมนูอาหาร มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมใน EP ต่อๆไป ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ต้มซีอิ๊วค่ะ เมนูวันหยุดของคุณสามีค่ะ วันนี้นุ่นขอตัวไปเสิร์ฟอาหารให้ทุกคนในบ้านทานก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ